ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการลบพหุนามนะคะ การลบพหุนามนะคะ เริ่มต้นของเรานะคะ เป็น x กำลังสองนะคะ แล้วก็ x กำลังสอง บวกกับ สองเอ็กซ์ นะคะ ก็เอา x มาสองตัวนะคะ ก็บวกกับห้านะคะ ก็เอาหนึ่งมา โอ้โอ เอาหนึ่งมาห้าตัวนะคะ สี่ ห้า นะคะ ห้าตัว ทีนี้การลบก็คือการเอาออกนะคะ เราจะเอาลบ สาม x กำลังสองออกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีลบ สามเอ็กซ์ กำลังสองนะคะ เราก็จะต้องเพิ่มลบ สามเอ็กซ์ กำลังสองเข้ามานะคะ แต่ว่าการที่เราจะเพิ่มลบ สามเอ็กซ์ กำลังสองเข้ามา เราก็ต้องเอาเข้ามาให้มีค่าเท่าเดิมนะคะ ก็คือต้องเข้ามาพร้อมกับ x กำลังสองนะคะ เราก็จะเพิ่ม สามเอ็กซ์ กำลังสองนี่เนาะ เพิ่มมาเป็นคู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะรวมกันแล้วได้ศูนย์เนาะ เราก็จะเพิ่มตัวนี้นะคะมา สาม สาม ตัวนะคะ แอดเพิ่มเข้ามาสามตัว เพราะว่าเราอยากได้ เราอยากเอาลบ x กำลังสองออกไปสามตัวนะคะ เราก็จะเพิ่มมาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาลบ x กำลังสองนะคะ ออกไปสามตัว หนึ่ง สอง สาม นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาลบ สี่เอ็กซ์ ออกไปนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ใช้หลักการเดียวกันก็คือตอนนี้เราไม่มีลบ สี่เอ็กซ์ นะคะ เราก็ต้องเพิ่มลบ สี่เอ็กซ์ เข้ามานะคะ แต่เพิ่มเข้ามาก็ต้องเพิ่มเข้ามาเป็นคู่นะ เพราะว่าจะได้เป็นศูนย์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ เราอยากได้ สี่ ลบ สี่ ลบ สี่เอ็กซ์ แล้วก็ต้องเพิ่มมา สี่ อันเนาะ เพื่อจะเอาลบ สี่เอ็กซ์ ออกไปนะคะ เพิ่มมาอีกสี่ตัว แล้วก็เอาลบ x ออกไปสี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ลบออกไปอีกสองนะคะ แล้วก็เอาสองออกไป หนึ่ง สอง นี่เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ คำตอบของเราก็จะได้แบบนี้ ก็แสดงว่าคำตอบของเราก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสองนะคะ บวกกับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก x แล้วก็บวกกับอีก สาม นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของการลบพหุนามของเราค่ะ